โชเฟอร์รถตู้คันหนึ่งฮะชาวเน็ตขนานนามให้เขาเป็นสจ๊วตรถตู้
ยังไงอ่ะ
เป็นยังไงเอาไปดูกัน
ขออนุญาตนะครับ ฟังคำถามนะครับ ฟังคำถามนะครับ ขออนุญาตครับ อยู่บนรถมีลงท่าอิฐบางปูไหมครับ
อ่ามีใครมาครับ
มีลงท่าอิฐนะครับ
ครับผม
มีลงศาลากลางค่ะ
ฟังคำถาม อีกครั้งหนึ่งครับ ด้านในครับ มีลงแยกบางปูไหมครับ ด้านใน ไม่มีนะครับ ขอบพระคุณมากครับท่าอิฐผมทราบแล้วนะครับ ไม่ต้องตอบอีกนะ
โอ้โหพี่ สุภาพบุรุษของจริงฮะ
อืม
ถามคำถามผู้โดยสารแบบสุภาพมากอาจจะลงท่าอิฐไหมครับมีลงศาลากลางค่ะนี่ผู้โดยสารก็ตอบไปมีลงแยกบางปูไหมครับโอ้โหพี่เบิร์ต ถ้าเป็นรถพี่เบิร์ตนะอาจจะลงยังไง
อืมแหม
<laughs>
ไม่หรอก
เออแต่พี่เขาโอเคเนาะ
ใช่ฮะ
เขาใส่ใจอ่ะพี่ว่าเขาใส่ใจเออ
ใส่ใจจริงๆนี่แหละเวลาคนใส่ใจกับการทำงาน
ค่ะ
ครับ
มันก็แสดงออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เขาเลยขนานนามสจ๊วตรถตู้
ใช่
คืออยากทำความรู้จักเลยอะทีมข่าวเลยไปถามครับไปที่ท่าจอดรถตู้สายนี้เลยที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี โชเฟอร์รถตู้คนนี้ครับเขาชื่อพี่รุธชาติวิเศษลาอายุสี่สิบสามปีเขาก็บอกว่าหนุ่มๆเนี่ยนะพี่เคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาธุรกิจบริษัทน้ำอัดลมชื่อดังเลย แต่พี่ออกจากงานมันมีปัญหาส่วนตัวน้องเอ้ยหลังจากนั้นพี่ก็หันมายึดอาชีพขับรถตู้โดยสารสาธารณะขับมานานยังพี่อ๋อพี่ขับมาสิบปีแล้ว
อืม
ปกติพี่ก็พูดแบบนี้ทุกครั้งแหละไม่คิดเหมือนกันนะว่าผู้โดยสารเนี่ยจะมาอัดคลิปพี่ไปลงในโซเชียล ส่วนที่พี่ต้องสื่อสารไปแบบนั้นเพราะว่าพี่จะได้วางแผนในการขับรถไงพี่จะได้แจ้งให้ลูกค้าได้ทราบล่วงหน้าว่ามีลงแวะตรงไหนบ้างหรือผู้โดยสารจะแวะตรงไหนบ้างจะได้วางแผนเตรียมตัวที่จะลงจากรถได้โดยไม่ลืมสิ่งของอะไรโอ้นี่ใส่ใจจริงๆถือว่าเป็นการบริการด้วยใจพี่ก็บอกขอบคุณนะขอบคุณเลยทุกคนที่ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบพี่เขาเนี่ย
ฮะ
พี่รุธชาติยังบอกอีกว่าชีวิตจริงของคนขับรถตู้ในยุคนี้ไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็นหรอกน้องเอ้ย
ค่ะ
เนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า แล้วก็เศรษฐกิจไหนจะน้ำมันแพงอีกล่ะแต่ทุกคนก็ต้องสู้อะน้อง
อืม
พี่ก็ขับรถหาเงินไปมาใช้จ่ายในครอบครัวต่อไปสุดยอดครับพี่รุธชาตินะ
อืม
แล้วในยุคดิจิทัลแบบนี้นะ
ครับ
สื่อออนไลน์มันไว บอกต่อกันไว
ใช่เออ
ใช่ไหมค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมข่าวเช้าหัวเขียวนะครับครบรถทุกเช้าเข้าใจง่ายทุกเรื่องราว
และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกข่าวในทุกช่องทางออนไลน์
ดูสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ